ความเป็นตตาของความเงียบได้สร้างขึ้นไหมความเงียบมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วความเงียบเป็นธรรมชาติของเสียงทั้งทั้งมวลใช่ไหม เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วเสียงตบมือ นั่นแหละมันมีหมดแล้วกระบวนการ ปัจจยสมุปบาทก็คือ กระบวนการที่เกิดของเสียง เออคำว่าปริยบาทอิทัปปัจจยตาเพราะมีอย่างนี้ยังมีเกิดขึ้นทำทำที่เกิดทำที่ประเภทที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง แล้วเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นโดมิโนสะท้อนหนึ่งเป็นล้านอ่ะ จากหนึ่งบิ๊กแบงตุ้มขึ้นมาก็กลายเป็นล้านอะไรเงี้ยเป็นเมล็ดหนึ่งกลายเป็นกิ่งก้านใบดอกสาขาขึ้นมาก็คือสังขารธรรม อย่างเงี้ยแล้วแตกขึ้นมาแล้วก็ดับลงไป อนิจจังใช้อยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่อนัตตาใช้อยู่กับธรรมที่มันรวมกันแล้ว เท่านั้นเอง เออนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะใจของเรา อุปมาหรือ เอ่อ เปรียบเทียบกับที่ว่าง ที่ว่างเนี่ยมันเป็นทั้งหมดเสียงก็สิ่งปรุงแต่งก็เกิดขึ้น ทีนี้เสียงอุปมาดังขบวนการคิดดีคิดชั่ว ถ้าเราคิดว่าเราเป็นพระพุทธเจ้าปุ๊บทันทีนั่นคือเป็นสังขาร ถ้าเราคิดว่าเราเป็นมารปุ๊บนั่นคือสังขารทำงานขบวนการเกิดอุปมาเสียงแล้วมันจะดับไหมพระพุทธเจ้าความคิดที่อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือโพธิสัตว์มันก็ดับลง ความคิดที่มีเอาแม้แต่เลยถึงกับความโกรธเป็นความโกรธความโลภความหลงกลายเป็นกิริยาท่าทางก็เป็นมารร้ายซาตาน ก็เป็นเป็นสังขารเหมือนกันก็ดับลงไป ทีนี้ถ้าเราไม่มองว่ามันเป็นพระพุทธเจ้าไม่มองว่ามันเป็น ซาตาน มันก็เป็นเพียงขบวนการของสังขารไม่มองว่าเป็นสังขารก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ถ้าไม่มองว่าปรากฏการณ์ก็ตระหนักรู้อย่างสงบเงียบ เกิดขึ้นของเสียงแล้วก็เป็นคลื่นที่สะท้อนขึ้นมาจากเหตุปัจจัยแล้วก็กลับสิ่งใดเกิดจากเหตุปัจจัยสิ่งนั้นเป็น เห็นไหม ก็แค่นี้แค่อะไรเกิดขึ้นในในในความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ก็ให้มันเป็นเป็นนางเสียง แค่รับทราบไม่ต้องพูด ไม่ต้องท่อง ตระหนักรู้เขาเรียกว่าตระหนักรู้แบบศิลปะแห่งการตระหนักรู้แบบไร้ภาษา ถ้าพูดภาษาขึ้นมามันส่วนเกิน นี่คือธงมนตายานี่คือต้นสนนี่คือกล้วยนี่คือหมอปูนี่กำลังปฏิบัติธรรมยกหนอยากหนอกระทบพื้น กระทบพื้นรู้ตัวขบวนการนี่คือแสงแดดนี่คือความมืดนี่คือสว่างนี่คือความคิดดีคิดชั่วนี่เราอยากจะเป็นพระโพธิสัตว์นี่เราจะเอ่อตั้งปณิธานว่าอยากเป็นพระอรหันต์นี่เป็นขบวนการคิดทั้งหมดเลย ทีนี้ การตระหนักรู้อย่างสงบเงียบอย่างสง่างามเนี่ยก็คือตระหนักแค่รู้ ทำไมถ้าอาจารย์ไปอยู่ในประชาธรรมอยู่ในเชิงตะกอนกลัวเหรอ ความกลัวนั้นขบวนการสังขารรู้ ตระหนักรู้ก็คือเกิดขึ้นมาในท่ามกลางความเงียบไง ท่ามกลางความเงียบจิตใจมันเงียบแล้ว
อืม
มันเป็นอนัตตาแล้วใจของเราเป็นอนัตตาสุญญตาเชื่อม เงียบของภายนอกเงียบภายในอันหนึ่งเดียวกันอนัตตาภายในเหมือนความว่างที่นี่หมอความว่างที่นี่กับความว่างที่นี่หรือความว่างที่ทิเบตหรือความว่างที่ไหนหรือความว่างที่ในทุกอย่างในอนูมันความว่างเดียวกันไหม
ใช่ใช่
ใจ ไร้ตัวตน เงียบไร้อัตตาไร้ตัวตน มหาสุญญตาของจักรวาลที่ให้โลกปรากฏดวงดาวปรากฏจักรปรากฏการณ์ทั้งดีและชั่วพระพุทธเจ้าพระเยซูปรากฏหรือมารร้ายซาตานปรากฏก็คืออนัตตาสุญญตา และมันเป็นอันเดียวกัน ทีนี้หมอปูคิดว่าวันนี้ฉันจะต้องทำดีก็เป็นเพียงขบวนการคิดขบวนการทำงานของสังขารถ้าเราไปหมายมั่น คาดหวังกับขบวนการทำกรรมงานของการทำบุญของเรา ผลของมันอะดีชั่วถูกผิดได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรกก็มันก็เป็นขบวนการทำงานของขันธ์
การคิด
<laughs> วันหนึ่งเราอยากปฏิบัติธรรมอยากเป็นพระอรหันต์
อืม
ขบวนการทำงานของขันธ์มันทำงานขบวนการของสังเสียงมันสะท้อนขึ้นมาเป็นคนดีเป็นคนชั่วแล้วพอวันหนึ่งเราก็ได้เป็นพระอรหันต์
อืม
นั่นแหละ ขบวนการปรุงขึ้นมาจนเป็นพระอรหันต์แล้วมันก็จะกลับไปสู่ธรรมชาติเดิมที่มันจากมา
อืม
บางครั้งเรายังอยากเป็นพระอรหันต์บางครั้งเราก็ไม่สนใจหลงลืมไปเลย
อืม
<laughs> ถ้าไปเกิดอยู่ในสังคมเขาว่ากันอย่างนี้แล้วเออเขาเหอะก็ไปกับเขา
อืม
บางครั้งก็ไม่สนใจอะไรเลยเกิดน้อยขึ้นมาเราต้องการอะไร
อืม
นั่นแหละธรรมชาติเรียนรู้เรื่อง <laughs> และกระบวนการคิดปรุงแต่งอยากจะเป็นบุคคลสำคัญอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะ เอ่อดีอยากจะบรรลุอยากจะรู้แจ้งขบวนการมันเริ่มขึ้นมาเดิมทีอันนั้นไม่ใช่รวมความรู้แจ้ง มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น <laughs> เขาเรียกว่าธรรมชาติใส่ความรู้แจ้งเข้าไปใส่การตระหนักรู้เข้าไปใส่อะไรเข้าไปดิ มันเป็นการใส่ใส่เข้าไปปรุงแต่งเข้าไปประดับประดาด้วยซื่อด้วยแท้เข้าไป อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยอันนี้เราจะต้องพัฒนาอันนี้เราจะต้องมันเสื่อมจากการพัฒนาอันนี้เราท้อถอยอันนี้เราเจริญขึ้นนี่ขบวนการคิดที่มันปรุงขึ้นปรุงแต่ละวัน <coughs> เราไม่เคยตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของธรรม ของธรรมของธรรมคำว่าธรรมก็คือปรากฏการณ์ทั้งหลายทั้งปวงธรรมทั้งปวงก็คือเป็นธรรมชาติเดียวกันและธรรมชาติเดียวกันเท่ากับใจแต่เราไม่เข้าใจตรงนั้นว่ามันเป็นธรรมชาติของของของธรรมทั้งมวล เราก็จะสร้างแล้วจะปรุงขึ้นมาปรุงเท่าไหร่มันก็กลับไปสู่ที่เดิมของมัน <laughs> นี่แหละสำคัญมากตรงนี้ ธรรมชาติของธรรมแล้วก็เท่ากับใจพอ พอหมอปูเป็นหมอปูเป็นธรรมชาติตรงนี้ก็แค่เป็นตรงนี้แค่รู้สึก สัมผัสกับสายลม บอกไม่ต้องบอกเอ่ยชื่อว่าสายลมสัมผัสกับแสงแดด สัมผัสกับความหวานของรสชาติต่างๆที่มันสะท้อนขึ้นอย่างสงบเงียบเป็นศิลปะเมื่อสัมผัสกับสายลมเป็น ก็สัมผัสกับต้นสนเป็นต้นสนอยู่ตรงนี้ สายลมอยู่ตรงนี้สัมผัสเย็นกล้วยอยู่ตรงนั้นอาจารย์อยู่ตรงนี้แค่รับรู้ไม่ต้องพูดไม่ต้องนึกไม่ต้องความคิดก็สะท้อนขึ้นมาก็ให้มันคิดครั้งแรกคือความคิดมันอยู่ใกล้เราเอาที่สุดแต่มองไม่เห็นแต่อยู่ใกล้เรา รสชาติก็อยู่ใกล้เราแสงแดดอุ่นกระทบใบหน้าก็อยู่ใกล้เราแต่ เราก็สามารถตระหนักรู้ได้แต่บางครั้งก็ตระหนักรู้เขานกอินทรี อ่าอันนั้นก็เป็นปรากฏการณ์เหมือนกันแค่รับรู้เขาเรียกว่าการมีศิลปะในการสะท้อนกันและกันอย่างกลมกลืนคำว่ากลมกลืนไม่แบ่งแยกไม่ตัดสินต่อให้ความคิดแบ่งแยกขึ้นมาก็ตระหนักรู้ต่อต่อไปอีกต่อให้ความคิดว่าผิด เฮ้ยเราผิดก็ตระหนักรู้ความผิดนี้อีกทีหนึ่ง ความผิดมันก็เป็นไงขึ้นจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนักหนาสากันมันไม่มีสาระแก่นสาร
ถ้าถ้าไม่ตัดสินมันก็ไม่ผิดอ่ะ
ถูกต้อง
<laughs>
ต่อให้มันผลิตอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่
อ่า ก็ก็
เราเป็นผู้ตระหนักรู้แต่ธรรมชาติตระหนักรู้มันไม่มีตัวตนเขาเรียกว่าเงียบไร้ว่างมันว่างมันเงียบมันไร้มันไร้ตัวตนสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่เงาสะท้อน เงาสะท้อนทางอภิธรรมเขาเรียกว่าเจตสิกกิริยามโนภาพ
อืม
ความฝัน
อืม
สังขารการปรุงแต่ง ขบวนการของนามรูปมันทำงานนั่นแหละเท่านั้นเอง ภาษาแม้แต่ว่าอันนี้ เจตสิกทำฝ่ายดีเจตสิกทำฝ่ายไม่ดีอันนี้
อกุศลกุศล
จิตเจตสิกที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจิตมันเปลี่ยนแปลงอันนี้เที่ยงอันนี้ไม่เที่ยงธรรมะนี้ฝ่ายดีฝ่ายชั่วธรรมะนี้เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมสิ่งนี้ดีกับไม่ดีสิ่งนี้เกิดดับสิ่งนี้ไม่เกิดดับสิ่งนี้คือนรกสิ่งนี้คือนิพพานล้วนแต่เป็นเจตสิกหมดเลยแม้แต่คำว่านิพพานก็เป็นเจตสิก เราสร้างขึ้นมาไงแม้แต่อยากบรรลุกับไม่อยากบรรลุความคิดว่ากอไก่ฮอลงูเป็นเจตสิกเป็นเป็นมโนภาพหมดเลยเป็นปรากฏการณ์หมดเลย ปุถุชนกับพระอรหันต์ยังเป็นมโนภาพเลยยังเป็นเป็นเพียงแค่ภาพฉายเลยพระเยซูกับซาตานก็ยังเป็นมโนภาพเลยเป็นว่าถ้าเราใจไม่มี พระเยซูมีไหม มารร้ายมีไหมซาตานมีไหมถ้าเราไม่มีใจกิเลสมีไหมโพธิมีไหมแม้แต่โพธิแม้แต่พุทธเจ้ายังเป็นมโนภาพนะ เนี่ยหมอหมอตัดได้ไหมตัดพระพุทธเจ้าอ่ะ เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าฆ่าพระพุทธเจ้าเลย
ใช่ใช่
เออถ้าเจอพญามารก็ฆ่าพญามารคือเป็นให้มองว่าพระพุทธเจ้าเป็นเพียงปรากฏการณ์ของเรา มารก็เป็นปรากฏการณ์ของเรากิเลสอ่ะทีนี้ในใจของเรากิเลสก็เป็นเป็นปรากฏการณ์แล้วปรากฏการณ์เนื้อแท้คืออะไร ก็เหมือนเสียง <laughs> ถ้าถ้าพระพุทธเจ้าใช้คำว่า สัพเพธัมมาอนัตตาสุนิตาแม้แต่นิพพานนามปนังสุดขังเนี่ยพระพุทธเจ้ารวมในรวมในเอ่อสัพเพไหม <laughs> กิเลสรวมอยู่ในสัพเพไหม <laughs>
ก็ถึงบอกว่าที่อาจารย์บอกกิเลสคือโพธิเนี่ย
เออ
มันอธิบายแบบนี้
ใช่
อืม
หมอหมอพอเข้าใจไหมรับได้ไหมเออ
เข้าใจ เพราะมันจริงๆมันมันมันเป็นโพธิได้ไม่ต้องให้มันสิ้นสุดอ่ะ
เออไม่ต้องสิ้นสุดก่อนก็ได้เออเออ
คือตรงนั้นมันก็เป็นโพธิอยู่แล้วอืม
ใช่ใช่อันนั้นเขามองด้วยปัญญาเลยตาตาปัญญามองเห็นอย่างครอบคลุมจนสุดสายแล้วนะจนเป็นอนัตตาสุญญตาแล้วเนี่ยทำทั้งปวงเป็นอนัตตาสังขตะอสังขตะมันเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่เรามาแบ่งแยกว่านี่คือเอออันนี้เกิดดับอันนี้ไม่เกิดดับอันนี้คือนิโรธาอันนี้คือวัฏฏะสงสาร อันนี้คือธรรมะเกิดดับอันนี้ธรรมะที่ไม่เกิดดับธรรมะก็ไม่เกิดดับกับธรรมะเกิดดับมันก็เป็นหนึ่งเดียวกันน่ะจะไปแบ่งแยกทำไม และมันเท่ากับใจตรงนี้ใจกับปรากฏการณ์ตัวนี้ก็แค่จบตรงนี้ <laughs> อะไรเกิดขึ้นก็เป็นเช่นนี้เป็นเช่นนี้มันก็สิ่งเกิดดับก็เป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยเกิดได้ไงก็ไม่เกิดดับที่ว่าเห็นว่าเป็นเกิดดับมันแค่มายาภาพเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ว่าสวยงามกับน่าเกลียดมันแค่เป็นมายาภาพเฉยๆจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นของมันอย่างนั้น มันเป็นเช่นนั้นสัมผัสกับสายลม ตระหนักรู้อย่างสงบเงียบโดยไม่ต้องใช้วาจาว่ามันเย็นหรือมันร้อนได้ไหม แค่รู้ เวลาความคิดทำแบบสายลมได้ไหม เวลาเป็นความรู้สึกว่าท้อถอยทำแบบสายลมได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเอาลมร้อนเป่าหน้าเลย
จริงเหมือนกับโอ้โหมัน
เออ
มันเอาใจไปรับเลยล่ะ
พอพอสายลมเย็นมาก็สดชื่นรับได้สายลมเย็นเอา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 พัดลมร้อนเป่าหน้าเลย
อ่า
<laughs> แล้วมันจะเฉยๆมันจะนิ่งๆเงียบๆได้ไหมหรือจะเป็นกูขึ้นมา
เพราะแต่ก่อนสงสัยชอบ ชอบสร้างเอาเอาโล่ไปบังไว้ก่อนอ่ะ <laughs> มันไม่เอาใจไปรับอ่ะ
พอได้ทำบุญได้รับทำกุศลมันก็ยิ้มอยู่ไม่ไม่เท้าฟาดหัวปักๆหรือมันจะยิ้มหรือเปล่า
อืม
<laughs> หรือหรือว่ามันจะบอกว่ามึงตีหัวกูทำไมวะ <laughs> เหมือนกับที่ถ้า
ไม่แหละเวลาครูบาอาจารย์สอนเนี่ยที่เขาตีให้มันรู้สึก
เออ นั่นแหละจะได้จะได้ตระหนักรู้
สวยเออ อืม
มันมันจะแค่ตระหนักรู้ได้แบบเดียวกันไหม
เอาใจไปรับจริงๆอืม
อืมนั่นแหละหรือว่ามันเลือก
อืม
ตระหนักรู้มันมีตระหนักรู้
ใช่
สองลักษณะคือตระหนักรู้แบบเลือกกับตระหนักรู้แบบแบ่งแยกไง
อืม
ถ้าเลือกก็คือตระหนักถ้าอะไรสบายๆก็รับได้อยู่แต่ถ้าเป็นรถยนต์หรือว่าไม้เท้าตีหัวมันรับไม่ได้กูไม่เอาเลย <laughs> กูไม่ยอมอยู่เฉยๆอะไรประมาณอัตตามันจะเกิดขึ้นในเรื่องต่างๆ
คือมันไม่ต้องตั้งใจทำอะมันรับรู้เลยซื่อๆจริง
มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าที่ว่างกับปรากฏการณ์เมื่อทำงานของมันอยู่อย่างนั้น เขาเรียกปฏิบัติโดยไม่ต้องปฏิบัติอ่ะ
ๆอืม
คือเมื่อเข้าใจถึงธรรมชาติแล้วเขาเรียกว่าการทำงานของธรรมชาติร่วมกันอย่างแจ่มแจ้ง มันก็มีปัญญาอยู่ในนั้น มีสัมมาทิฏฐิอยู่ในนั้นมีสมาธิอยู่ในนั้นเอ่อมรรคแปดมีอยู่ในนั้นเท่ากับเราอยู่ในทางทางก็หมายถึงใจนั่นเองเป็นทางสายกลาง เข้าใจถึงหนึ่งเดียวแล้วทำทั้งปวงมันรวมอยู่ที่เดียวกันแล้วนี่มันก็จบ สิ่งต่างก็แค่ การสะท้อนที่เหลือชีวิตที่เหลือก็คือเป็นศิลปชีวิตที่มีศิลปะมีความงดงาม เป็นการสะท้อนกันอย่างสงบเงียบทีนี้หมอปูนี่ก็จะสะท้อนสงบเงียบ อย่าเอ่ยคำงามขึ้นมานะ เดี๋ยวเป็นนกแก้วนกขุนทองเออเออเป็นการศิลปะเนี่ยเห็นไหมต้นสนอยู่ตรงนี้ รับทราบได้ไหม แค่รับรู้นะไม่ต้องคิดอะไรสายลมพัดใบหน้า พอรับได้ไหม อันนี้อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่เรียกว่าธงมันก็คืออยู่ตรงนี้แค่ปรากฏการณ์เนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้อันนี้ตรงนี้ อันนั้นก็ตรงนั้น แค่หมอปูทำตัวอย่างตรงนี้ได้นะหมอปูไปสะท้อนกับเรื่องอะไรก็ได้ เวลาไปเห็นคนมาด่าก็แค่ไม่ต้องพูดนั่นเป็นการแค่ไปหาที่ถูกต้อง เขาพูดอะไรก็พูดเขาก็ action เหมือนกับเราลมมันพัดอะลมมันพัดอะพายุมันพัดมันพัดทอร์นาโดผ่านมา เราทำยังไงกับทอร์นาโดเราแค่รู้ แค่รับทราบคือทำหน้าที่อ่ะการการการทำหน้าที่เขาเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำเป็นกระจกเป็นที่ว่างของจักรวาล เมื่อใจของเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย กูกูเฉยไม่ได้เว้ยกูมันหนาวเว้ย <laughs> เข้าเต็นท์ก่อนเลยเว้ย นี่แสดงว่ามันมันไม่ยอมมันไม่ยอมรับกับธรรมชาติความแก่ความเจ็บความตายกูต้องไปดึงหน้ากูต้องไปทำสารพัดเลยแล้วมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ รับได้บางอย่างไม่รับได้บางอย่างอะไรประมาณนี้ <laughs> ทีนี้ศิลปะการสะท้อนนี่พระพุทธเจ้าต้องฝึกฝนเหมือนกันฝึกฝนตรงที่ว่า อ่าจนท่านมีตบะ อ่าเราโยคีในอีได้ก็ฝึกฝนเหมือนกันจนมีตบะพระเยซูก็ฝึกฝนจนมีตบะ อ่าพระพุทธเจ้าก็ฝึกฝนอย่างน้อยห้าหกปีหรือหลายหลายหลายเวลาน่ะ จนมีตบะ ฉะนั้นคนไม่ไม่มีตบะเนี่ยเหมือนกับไปเดินเขาเนี่ยเห็นไหมเราเดินเขาเราทำไมถึงเดินเฉยๆได้ล่ะถ้าหมอปูเป็นวันแรกเดินอ่ะถ้าอย่างนี้ตายพอดีนะสุเทพวันแรกเนี่ยตายพอดีนะล็อกก้ากากเลยนะ ทำไมไปปั่นจักรยานอ่ะเบื้องหลังคือปั่นจักรยานทั้งวิ่งทั้งยกน้ำหนักทั้งแบกท่าสะพอนยกไปทั้งยี่สิบ ลิตรโอ้โหมันทำมายาวนานนะ แล้วพี่เขาล่ะคนที่มาใหม่แบบแทบตายกูไม่มาอีกแล้วแบบเนี้ยมันก็แพ้จริงๆนะหลีเนี่ยเป็นยังไงมันไม่ฝึกอ่ะนี่แหละเขาเรียกอันนี้คือผลของการฝึกตบะ เนี่ย ทำไมอาจารย์ไม่บ่นไม่ว่าอะไรก็เพราะอาจารย์มีตบะแล้วเบื้องหลังเราดูสิแค่แค่อาจารย์ไม่ต้องเล่าพวกเราดูเองแล้วกันโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะเออนี่นี่แหละมันคำว่าตบะตรงนี้พระพุทธเจ้าก็มีตรงนี้ท่านจึงยืนอยู่ได้เวลาอาจารย์เจอพายุหิมะอาจารย์จึงมีความเห็นความงดงามในความไอดุดันนั้นน่ะแล้วก็เหมือนที่ว่างให้ทุกอย่างมันไหลผ่านมาเท่านั้นเองแล้วทุกอย่างมันจะจบจริงๆมันก็แค่เป็นกาละนั้นมันโดดเด่นในกาละนั้นอนูหนึ่งก็มีบทบาทในกาละนั้นเทขะนั้นในบทบาทเหมือนตัวละครในดูหนังดูละครดูลิเกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเป็นโครงสร้างเป็นโลละคร อ่า สิ่งต่างก็ action มาแล้วก็ หายไป action มาก็หายไป action มามีบทบาทมาก็หายไปมีบทบาทมาก็หายไปสุดท้ายมันก็เป็นมันเป็นอย่างนี้น่ะ แต่อย่าไปพูดอนิจจัง ถ้าพูดอนิจจังมันมันเป็นมันเราไม่เราไม่เราโง่ก็คนอื่นก็โง่ครับ <laughs> อันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอะไรคือเราสอนคนโง่ <laughs> ทีนี้เข้าใจแล้วเนี่ยมันแค่แค่ทุกอย่างมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอ่ะจริงๆไม่มีอนิจจังด้วยซ้ำไปมันเป็นของมันอย่างนั้น
ใช่
แล้วอย่าไปบอกว่าตัวเองว่างแล้วทำสมาธิลึกๆแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยแล้วก็โง่เหมือนกันเขาเรียกว่าบ้าความว่าง คนยึดติดทางทางทางโลกยึดติดก็บ้าความมี <laughs> การสะท้อนการสะท้อนแล้วเอ่ยวาจาเขาที่พวกนี้บริกรรมพวกนี้ท่องมนต์ท่องคาถาท่องสวดมนต์ติดติดด้วยกันในสาธยายติดในการไอ้วิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ไม่ดี ตัดสินพิพากษาอะไรต่างๆให้เราสงบเงียบนั่นคือศิลปะชั้นเลิศเลยถึงว่าผู้รู้สูงสุดนี่คือไม่พูด ถ้าพูดพูดกับอะไรพูดกับใครพูดไปเพื่ออะไรเอออะไรอย่างนี้นะ <coughs> ถ้าจะเออ ถ้าถ้าเรายังพูดอยู่แสดงว่าเรายัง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 ไม่เงียบไงเรายังไม่เงียบเรายังไม่อยู่กับธรรมชาติตรงนั้น ทีนี้การการศิลปะแห่งการตระหนักรู้นี่จึงเป็นการตระหนักรู้อย่างสงบเงียบเขาเรียกว่าหุบปาก ไม่ต้องพูดอะไร พอไปยืนอยู่บนยอดเขาก็ตระหนักรู้ไปรอบๆเห็นปรากฏการณ์ชัดเจนทุกอย่างมันก็ทำหน้าที่ของมัน นั่นแหละศิลปะในการสะท้อนกันอย่างงดงาม งดงามจริงๆแต่มันต้องเข้าใจถึงไล่ไปตั้งแต่ตาที่หนึ่งอย่างที่ว่านะมันก็ต้องเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดมีปัญญามันมีปัญญาแบบพุทธะ มีตบะแบบโยคีอ่ะ <laughs> แต่เรามีปัญญาแบบพุทธะแต่คุณมีตบะเหมือนกบเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ไอ้ลูกคุณหนูคุณนายอ่ะ
เป็นลูกคุณหนูคุณนาย
เออเหมือน
เอาไอ้ขับรถลง
เหมือนอาจารย์พาด็อกเตอร์ขึ้นไปหัวลูกอินทรีที่เคยเล่าอ่ะ
นะ
มันก็ถามตลอดด็อกเตอร์มันถามเราทีหนึ่งห้าคำถาม ถ้าถามเราตอบคำถามอย่างอื่นมันต้องถามอีกสิบคำถามต่ออีกเลย เออแล้วก็พามันเดินพอเดินเดินเดินไปมันมันมันจุกมันของจริงอ่ะมันก็เลย
เลิกถามเลยยาย
เออเลิกถามพอเลิกถามก็จะรู้รู้จักการตระหนักรู้เป็นสะท้อนเป็น ศิลปะการสะท้อนเนี่ยคือศิลปะแห่งการภาวนาสูงสุด มันเป็นการสะท้อนเป็นการชื่นชมไปในตัวของมันแต่ว่าไร้ไร้ภาษาไร้วาจา แต่มันผ่านการรู้แจ้งครอบคลุมตั้งแต่ขันธ์ทั้งหลายทั้งปวงมวลสารทั้งหลายทั้งปวงปรากฏการณ์ทั้งเข้าใจแล้วว่าปรากฏการณ์กับธรรมชาติของใจเป็นหนึ่งเดียวกัน <coughs> พอเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็เป็นที่เหลือก็มีเป็นการสะท้อนกันและกันอย่างงดงามมันเป็นความงามในตัวของมัน
อาจารย์อย่างท่านฮงโปท่านก็บอกว่าเพียงแค่ เขาเรียกอะไรภารกิจ